ฮัลโหลไปไหนอ่ะ
มากระดาษกลางนะ
เอาไปทำไปไงอ่ะ
อ่ามีพี่มาส่ง
เอาแล้วไปทำไม
ก็พี่บอกว่าก็ไปฟาร์มสิก็เลยบอกฟาร์ม
เราหลอกเล่นไปทำไมไม่เอามานั่งรถด้วยกัน
คน
หนูไม่มีรายได้เลย
เสื้อสีดำหรือขาวพี่
ขาวสีขาวสีขาว
จะฟาร์มไหมล่ะจะฟาร์มไหม
ขาวล้วน
หนูอยากมีรายได้ไง
งั้นก็ฟาร์มโอเคไหม
อืม
อ่าไปข้างงอนไม่เอา ไม่ให้ฟาร์มหรอก
แต่หนูอยู่กับพี่แล้วหนูไม่มีเงินไง
เอาก็พี่ก็ไม่มีเหมือนกันอ่ะ <laughs> เดี๋ยวหาเงินให้ไม่ต้องฟาร์มอยู่ไหน
ขโมยไปขโมยสิ่งผิดกฎหมายมาพี่
มารับดิอยู่ตลาดกลาง
จะฝูงบอกมันได้ได้เหรียญคิงอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ว่ามันเป็นลูปแก๊ง
ประชาชนเล่นได้ ได้เล่นได้
มันมันเหลือมันเหลือเก้าคนแล้วมันขโมยไม่ได้
อ๋อมันต้องตำรวจสิบใช่ป่ะ
ใช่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 
ไปล้างแค้นลูปส้มก่อนกะโหลกส้มอีก
ไปพร้อมกันนะลงพร้อมกันนะ
ไปลองพร้อมกันนะรอบเนี้ย
ใส่แม่ง
ฮัลโหลครับเพื่อนเลขอะไรอ่ะ
สามอะไรวะ สามสองห้าหรือสองสามห้า
ห้าสอง สามห้าสองพี่สามห้าสอง
ห้าสอง สอง
ขอโทษครับภาพไม่ตรงอ่ะ
ครับไม่มี ครับครับพี่เจอกันครับ
เอามาละมาละมาละ
ผมเจอกันโหลกส้ม
มีมาม่าไหม
ไปไปพร้อมกันนะไปพร้อมกันนะไปพร้อมกันนะ
อ่ามี
จะไปไหนกะโหลกส้มหรือวงวงส้ม
ขอหนึ่งสิ
กะโหลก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 
โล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 
ถ้าพี่ไม่เคยมีให้หนูหนูให้พี่อย่างเดียวเลย
<laughs> แล้วแบ่งกับพี่ไม่ได้เหรอ
อ่ะให้แล้วไง
เข้าข้างหลังนะ
เหลืออันสุดท้ายแล้วนะ
แล้วหนูครับ
เพราะพี่ปล่อยให้หนูตายตอนหนูเข้า พี่ปล่อยให้หนูหิว
มาอะไรนะครอบครัวสีดำอ่ะ
ก็พี่มีอยู่เนี่ย
ลงนะอย่าเพิ่งลงนะพี่
นี่นี่เข้ามาข้างหลังก่อนมาข้างหลังเดี๋ยวเขายิง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปทำใหม่
เดี๋ยวลงพร้อมกัน
เอ้า
มีอยู่นะพอดี
เมื่อกี้หนูวิ่งมาได้หนูเทพอะหนูวิ่งมาได้เกือบเกือบครึ่งทาง
มากันยังมากันยังเขาจกอยู่นะเขาจกอยู่นะ
แล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ลงเลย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 
ทำอะไรเลยหนูนั่ง
ไม่ได้ลงเลยตายแน่นอน ต้องลงพร้อมกันอ่ะ
พร้อมพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
ใช่ใช่มันมีปืนสิบห้ากระบอกเลยครอบครัว
พร้อมยังพร้อมยังไปสามสองหนึ่งลง
ทำไม
อ่านะเขาอยู่บนหลังคาคนหนึ่งนะ
โอ้โคตรน่าเกลียดเลย เพื่อนเพื่อนไม่ไม่มาเลยโทนี่
ยังอยู่เพื่อนกูยังอยู่กูยังไม่ตายเพื่อน
เราปืนปืนยิงอยู่นะ ยิงอยู่ เดี๋ยวล้วงปืนให้ โทนี่เกาะเกาะ
ล้มนะล้มนะไม่ตายล้มนะไม่ตายล้มนะล้มล้มล้มนะไม่ตาย มาเล่นเพื่อนหน่อยไอ้รันมาเล่นเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเขาชุบฝั่ง
ครับพี่ผมช่วยสองอยู่
ชุบหัวชมพูอยู่ ชุบชุบพี่หัวชมพูอยู่
โอเคไปได้ปืนมา
เกิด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 
ไปแล้วปืนไปน้อง
โดนยิงนะพี่โด
ยิงให้ ยี่ชุบเดี๋ยวชุบยิงให้
นไปนู่นไปเอาปืนเขา
ด้านบนพี่
มารวม
พี่ด้านบน
รวมหน่อยดิเล่นรวมหน่อย มารวมกันหน่อยดิอย่ากระจายดิ รวมหน่อยตรงที่เก็บเลยก็ได้
เพื่อนเนี่ย
นี่นี่กับไอ้มิกกับ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
นี่กลับมานี่
ปิดปิดปิดเขาหลุดเนี่ยปิดตัวหลุด
ตีหน่อยตีดิ สวย
เปลี่ยนมีดไม่เก็บปืน
มามาลงปืน
เปลี่ยนมีดดิ
คนคนนึงอยู่ไอแปด
ปืนตัวหนึ่งดิ
ปืนปืนไอแปดปืนไอแปด
ผมล้มนะผมล้มผมล้ม เดี๋ยวไปทิ้งให้ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวเก็บทีเดียวอยู่แหละ ชุบแล้วนะชุบแล้วนะชุบแล้วนะ ไปเล่นไปเล่นแถบฝั่งนู้นเนี่ยไปเล่นแถบฝั่งนู้น
เขาชุบเขาชุบเขาชุบเย็นนั่นน่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
ไปเล่นแถบฝั่งนู้น
เย็นนั่นน่ะเย็นนั่น
ชุบชุบคนนึงไอ้มิกไปชุบก่อน มิกไปชุบเพื่อนก่อนมิกกลับมา
เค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 เลยชุบเอง
ลองไปหน่อย
กูไม่ตาย
มาเรื่องนี้เรื่องนี้
มาเล่นหรือเปล่าพี่ชายผมไม่รู้อยู่ในวงอ่ะ มาเล่นกันหรือเปล่าหรือมาดูอ๋อโอเคครับโอเคครับ
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยไม้ซ้ำหน่อย
กดเลยกดเลยเพื่อนเล่นเลย
พี่ยืนหน่อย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 
มามามาสวยน้องสวย
เกิด
อ๋อ
ซ้ำซ้ำไปซ้ำไป
รอลุกรอลุก
พี่พี่ยืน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 
ตายตาย ต่อต่อ หัว
เรื่องพี่
รีแล้ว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 
ไม่สองอยู่ เขาเก็บฟรีนะ
เนี่ยเนี่ย มาเออเดี๋ยวกูกดไปหรอ
ไปยังพี่
ช่วยกดตัวไม้เดี๋ยวพี่กดตัวผู้หญิงให้
ไม่ไม่ผมกดเอากระเป๋าแดงตายแล้ว พี่นนท์หลังรถพี่เออสวย กลับมาก่อน พี่นนท์
ขาวเอาขาวให้หมดก่อนดิเอาขาวให้หมดก่อน ไปพี่ยืนยืนยืน
เกิดนะ
เอา
พี่พี่ซ้ำก็ได้พี่
เขากันเอากัน
โอ้ตาย ทำรีบๆเพื่อนหน่อยจะอะไรนะน้อง
ได้พี่
ยืนหน่อยพี่ยืนหน่อย
กลุ่มดิสองมึงสั่งเพื่อนปิดเป็นกลุ่มๆ
โอ้ตาย
ยิงไปยิงไป
สวย ยืนให้หน่อยพี่ยืนให้หน่อย ไม่ติด
มาเกิดกัน ตายแล้ว ตาย ตาย
ไม่ ฮัลโหลใครไม่ได้ทำอะไรมาช่วยหน่อยดิมาช่วยหน่อยใครไม่ทำอะไรอ่ะ
ส้มหน่อยนี่ไงกำลังไป
ฮัลโหลส้มนะ
เดี๋ยวนั้นยืนให้หน่อยพี่
เล่นเล่นไปเล่นไป ซ้ำนะซ้ำตัดตัดให้หน่อยดิ
เกิดปะไม่ใช่เกิดเกิดปะ ไม่เกิดไม่ใช่แปดวิหมด
มีกอกมีกอก
ชุบละ
ขวา โดนซ้ำพี่
เก็บคนนึงเอ็มไปเก็บให้อันหน่อย
มิกทีให้มิก
ไอ้ตุ้ยมาเราเล่นตัวเกิน
แปดวิหมดโอ้ย
หลบให้หลบ บอกให้กูบอกให้ เพื่อนใครยืนใครเล่นอ่ะเพื่อนนี่เพื่อน
นะ อย่าไปเลยอย่าไปเลยอย่าไปเลย
เอ้ย
เพื่อนสวย
ตาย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 
เกิดเกิด
ตายตาย
ยืนให้ยืนให้ยืนให้ จบไปให้อยู่
กดเลย เล่นเล่นมีเล่นมีเล่นมีเล่น
สวยมิกสวย
ตัว
เข้าวอเข้าวอเข้าวอ
พวกนี้ปะวะที่ด่าเราแบบว่าไล่เราไปขึ้นแกงอะ ใช่ปะเพื่อน
นะ
ที่มันไล่เราไปขึ้นแกงวะ
นะมึงเก่งนะว่าล่ะมึงเก่งนะมึงก็ขึ้นแก๊งนี่
น่าจะใช่
<laughs> ขึ้นไปแล้วดิเพื่อนเขาแตกอะดิเป็น
ขอ แรงนะอันนี้แรงนะ
เฮ้ย ชนะอีกแล้วเอ๊ะโทษที
ย้อนวันวานมะไอ้ตุ้ย
ชุบหมดอะ เอ ดี ชุบหมดอะ
เนี่ยเหลือสี่อันอ่ะชุบแม่งไม่หยุดเลย ไอ้เค้กแม่งไม่เตรียมพร้อมเลยแม่งไม่เอาเอดีมา
แล้วทำไมเราถึงไม่ยอมเบิกเบิกปืนรถมาวะ ฮะพี่ ทำไมเราถึงไม่เบิกรถ
แม่ง ไม่รู้แม่งมีปืนนะแม่งกว่าจะปิดได้โคตรควายเลยตีอะไรไม่รู้
อย่าง ฝีมือมันอย่างนั้นนะไอ้เหี้ยถ้าปืนแม่งไม่มีมันสู้ไม่ไหวหรอก ควยดูปืนมันดิไอ้สัตว์ยืนที่ จุดทุกจุดน่าเกลียดจัด
ฮัลโหล
มันเอาชนะเลยไหมล่ะ
เหรอ
อะไรนะ
ตายเหรอ
ใช่รอนั้นแหละเดี๋ยวขับรถไปรอนั้นแหละ
ตายเหรอ
มีเงินสักสองพันไหม
ไม่มีพี่
มีพันหนึ่งไหม
ไม่มี
ตอนนี้มีพันหนึ่งไหม
มีสี่ร้อย
เบิกกันตรงไหนได้มั้งวะเนี่ย โอ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
้ ไปด้วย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 อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มไปส่งหน่อย
ไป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 นู่นก่อนเอารถก่อน
ไปไหนต่อ
มึงก่อน
ส้มเหรอ
ที่ส้นตีนนี่มันเหมือนเก่งเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนใน YouTube มันไอ้ยังไงไม่รู้อะมันไม่ชัดเหมือนในเกมอะ
หึ
เหมือนใน YouTube มันไม่ชัดเหมือนในเกมจริงเลยอะ
ในทวิตอะนะ
เออเออแบบไม่ใช่มันบอกว่าใน YouTube มันไม่ชัดเหมือนในทวิตอะ มันเบอร์เบอร์ไงไม่รู้อะหรือมันอยู่ที่เน็ตหรอ
รวมกัน
กันไหนอะ
อยู่กลาดบำบำเพ็ญอ่ะ
รวมหลาดม่วงก็ได้มารวมแลนม่วงก็ได้
ได้
ไป airdrop ดีกว่า